มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว Honda Brio 1.2 V นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 2013 นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ รถ เก๋งแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ Honda Brio นะครับ เปิดราคาขายนะครับ วันนี้เอาไปเลยครับ อยู่ที่ 230,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่ง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ลูกค้าไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้เลยนะครับ เรามีบริการจัดสัญญาให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ให้ถึงที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับ สวยๆ น่าใช้นะครับ รถเก๋งทรงแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ ด้านท้ายเปิดได้นะครับ หรือท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนได้เลยครับ คันนี้ส่ง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ออกรถกับเรานะครับ ด้านในสวยมากครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ กระจกประตูนะครับ ทั้ง 4 บานเป็นไฟฟ้านะครับ คู่หน้าคู่หลังไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าแบบ two-tone นะครับ สวยสะอาด สวยมากนะครับ ส่ง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สนใจนะครับเข้ามาดูรถมาก่อนนะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับเต็นท์รถหมาแดงกำแพงเพชรนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Brio คันนี้นะครับ